ค่ะ วันนี้มีส่งสามเจ้านะคะ วันนี้มีส่งตัวเมียทั้งหมดเลย ลูกค้าสั่งทางลาซาด้าได้เลยนะคะ หรือสะดวกแอดไลน์ได้เลยค่ะ ตามเบอร์ มีส่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยสามตัวนะคะ ลูกค้าเลือกแผลมาแล้ว อันนี้แถมให้ลูกค้า ลูกค้าซื้อสามตัวแถมตัวหนึ่ง ชุดที่สองนี้เป็นของระยองอำเภอวังจันทร์ สั่งแผลท้องมาสามตัว แม่ค้าแถมแผลหูให้ตัวหนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายลูกค้าจากร้อยเอ็ด ไม่ระบุแผลแต่ระบุตัวขอให้เป็นสีเทา